ปุดเลยปุดเลย
เออมาใกล้กันไง อย่าตั้มอย่ารู้
จัง ตัดเลยครับตัดเลยอ้าวโอ้ อย่างบ้านดีว่าเรา <laughs> ต่อเลยต่อเลยนู่นปลาเป้ครับนู่นปลาเป้ มือเปียกซูมไม่ได้นี่ กล้องเองครับกล้องเองขึ้นมาเดียว ครับ ปลาเป้ โอ้ต้นปลาลูกบาสดู โอ้เนี่ยนู้น ไหนโจรแล้ว อะไรหนูก้าวพ้นเม็ดเนาะ อันกี่เซนไหนก็น้อง อืม สี่เซน เอออันนี้สี่เซนครึ่ง โอ้ยานะนัดเน้น ไปครับเอาเลยครับ ไม่ต้องกล่าวนะครับ อ๋อ โอ้ไหลบ้านดีตันเนาะ ตาเลย
ข้าวเลยครับข้าวเลย
นี่นี่นี่
ข้าวเลยครับข้าวเลย
โอ้
ผมกับ
ก็ลุยเม็ดนู่นเลยนะ
เม็ด ไม่ถือเอาข้าวปีกับ
สาลิดเปนะครับ บัตรไม่ได้ครับบัตรลดเม็ด
มันหวานมันหวาน ไม่คือ กำมังกำมังดาวลิงเลย
โกนจังวูเม็ด อืม สลิดเพ
บาดก้อนบาดก้อนยาวขึ้น
มันเดี๋ยวไปปลาไป เดี๋ยวแกครึ่งรถแล้วครับนี่ ปลาสลิดด่วนๆ ปลา ตัวไหน ปลาสลิดล้วนๆนะครับปลาสลิดล้วนๆ
เรียก
ไม่โกนเปิดจับไส้จับไส้ผมเดียวไปล้างกัน ต่อหน้าที่นะครับ ได้โคม ห้าทีได้โคมหนึ่ง ล้างซะเลยได้เป็นโคมนะครับนี่ คูณเลยคูณเลย